สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็เป็นเสียงตามสายจากพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ วันนี้นะก็เตรียมต้อนรับท่านนายอำเภอคนใหม่นะคะ เพื่อที่จะนะคะ มา บ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่สิบสี่นะคะหรือบ้านกกตูมหมู่หมู่สิบสี่นั่นเองเนาะก็เป็นการนะต้อนรับนายอำเภอนะคะ มา เออหมู่บ้านนะคะเพื่อที่จะเป็นหมู่บ้านนำร่องเนาะ ที่เราไปถ่ายคลิปเมื่อวานที่มีแม่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แม่ผู้ช่วยนะคะ ที่ ช่วยกันพัฒนาศาลากลางหมู่บ้านนะเพื่อต้อนรับนะคะ ทุกคนนะคะที่มาแขกทุกคนที่มาในวันนี้เนาะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับนะคะ บ้านกกตูมหมู่สิบสี่นะคะที่ได้เป็นหมู่บ้านนำร่องนะคะ ที่ นำร่องนะคะทำ สิ่งต่างๆนะก่อนใครเพื่อนเนาะ ก่อนที่จะเป็นหมู่บ้านตัวอย่างก็ต้องเป็นหมู่บ้านนำร่องก่อนนะคะ พี่น้องเสียดายมะม่วงที่มันหล่นเนาะ มันยังไม่สุกเลยนะคะ แต่หล่นลงมาทิ้งแล้ว ถ้ามะม่วงมันสุกนะคะ บีบดูแล้วมันไม่สุกเนาะถ้ามันสุกนะเอาไปนะคะ ยัดโบกนะคะ หม่องหมักม่วงนะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะยัดโบกอุ้ยอร่อยเลยทีเดียวค่ะ เอฟ ซี ฝนตกมาแล้วพี่น้องเอ้ยรถไถก็วิ่งวุ่นวันวุ่นวันเลย ดูห้วยหนองคลองบึงก่อน ทางนี้เขาก็จะปรับเป็นที่นา ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะคะยังไม่จบเนาะ ก็เป็นการเรียนเชิญคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยนะคะแล้วก็ชาวบ้านเนาะเพื่อที่จะเข้าประชุมนะคะเป็นหมู่บ้านนำร่องเนาะ ก็อยู่ที่ศาลาหมู่สิบสี่นะคะ เมื่อวานนะ ก็ พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่เนาะก็ขยันหมั่นเพียรเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะทำความสะอาดศาลากลางหมู่บ้านเนาะ การประชาสัมพันธ์นะคะของทาง ทางบ้านหนูเนาะก็จะเป็นการพูดผู้ไทยนะคะ ก็เพราะว่าเราสื่อสารกันแบบภาษาผู้ไทยเนาะ ต่างคนต่างพูดผู้ไทยนะคะก็เลย ไม่ได้พูดไทยนะคะตอนประชาสัมพันธ์หรืออโลโปข่าวเนาะ ก็เป็นการนะคะอโลโปข่าวจากพ่อผู้ใหญ่หมู่สิบสี่นะคะว่าวันนี้นะคะจะมีการ รับนะคะ ท่านนายอำเภอนะที่จะมา หมู่บ้านนำร่องนะคะหมู่บ้านที่จะนำร่องทำสิ่งดีๆนะคะเพื่อชุมชนเนาะ มัน ตำบลกกตูมมีทั้งหมดสิบหกหมู่บ้านนะคะหมู่สิบสี่เป็นหมู่บ้านนำร่องหมู่ หมู่แรกเลยทีเดียวเนาะก็เป็นความน่ายินดีนะคะ ก็ ดีใจนะคะที่ หมู่บ้านของเรานะได้เป็นหมู่บ้านนำร่องนะหมู่บ้านที่จะพร้อมที่จะเป็นตัวอย่างนะให้หมู่บ้านอื่นๆเนาะที่ ได้ดูได้เห็นนะคะ คลิปนี้สั้นๆก็แล้วกันนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ